ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวช่างภาพทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ชาตินะครับชาร์เตอร์ซีเนนะครับ วันนี้ค่อนข้าง ซีเรียสหน่อยนึงนะครับวันนี้อาจจะยิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพี่ชาติไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับเกี่ยวกับการใช้กล้อง Sony เอ เจ็ด Mark ทรี ครับ นั่นก็คือการ format card นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ผมก็ทำเป็นปกตินะครับก่อนที่จะใช้กล้องตัวก็จะมีการ format card ตลอดนะครับ แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่า หากเรายังไม่ได้ดึงภาพออกนะครับเรา format card ไปแล้วอ่ะ มันจะ เรียกกลับคืนมาไม่ได้ นะครับ Sony เป็นแบบนั้น ก็เดี๋ยวขอ ปู background ให้ฟังก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้พี่ชาติเอากล้องของ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับไปถ่ายงานงานหนึ่งซึ่งถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ พอเอากล้องกลับมาแล้วอ่ะก็พี่ชาติจะเอาไฟล์ วิดีโอออกก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้เอาไฟล์ภาพนิ่งออกเพราะว่าด่วนทำวิดีโอก่อนก็เลยภาพนิ่งยังอ่าเพราะกลัวมันเสียเวลาอะไรแบบนี้ ทีนี้พอพอเอาไฟล์ออกแล้วปุ๊บพี่ชาติก็เอา memory กลับคืนมาในกล้องนะครับ เก็บไว้ในกล้อง วันต่อมามันมีงานถ่ายนะครับพี่ชาติก็ใช้กล้องตัวนี้แหละแล้วก็ใช้ memory เดิมเนี่ยนะครับไปถ่าย เสร็จแล้วก่อนถ่ายพี่ชาติจะ format card ทุกครั้งอันนี้เป็น มันเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็นสิ่งที่ผมทำมาตลอดนะครับคือ format card ก่อน ก่อนที่จะถ่าย ปรากฏว่าถ่ายไปได้สักระยะหนึ่งนะครับประมาณไม่ถึงสามสิบใบนะ อ่า ปรากฏว่า นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เอาไฟล์ภาพนิ่งออกนะครับของงานเมื่อวานยังไม่ได้เอาออก ก็เลยฉุกคิดได้ก็เลย ปิดกล้องก่อนเอาเมมออกก่อน อ่าแล้วก็เอาเมมตัวใหม่ใส่แทนถ่ายไปก่อน ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านนะครับก็เลยเอาการ์ดตัวเนี้ยที่ format เนี่ย ทำการ กู้ข้อมูลนะครับที่ format ไปอ่า แต่มันกู้ไม่ได้ พี่ชายก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกู้ไม่ได้ใช้ โปรแกรมแทบจะทุกโปรแกรมที่อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับอ ลองเองก่อนไม่ได้ ไม่ไม่สามารถค้นหาไฟล์ได้ ก็เลยต้องจ้างนะครับจ้างทาง ไอ ที Engineer นะครับที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการ restore ข้อมูลนะครับเป็นการ กู้ไฟล์นะครับให้เขาทำผ่านทางออนไลน์นี่นะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ ไอ ที Engineer นะครับเขาก็ไม่สามารถกู้ไฟล์กลับมาคืนได้นะครับเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงกู้ไม่ได้นะครับ อืม ทีนี้ พี่ชาก็เลยไปหาข้อมูลต่างๆนะครับ ก็ไปเจอในพันทิปนะครับแบบนี้ นี่ก็อีกหนึ่งประเด็น ครับแล้วก็นี่ก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลให้มันจริงจังกว่านี้อีกครับ ไป search หาข้อมูลใน Google นะฮะว่าการ format ของ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี อ่ะเป็น format ประเภทไหนนะครับ สุดท้ายพี่ชาติก็ได้ข้อมูลกลับมานะครับว่าการ format กล้องของ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับเป็นแบบ low level ทีนี้เพื่อนๆก็จะสงสัยว่าอ้าว low level คืออะไรแล้ว format แบบไหนอะไรยังไงนะครับ พอดีชาติก็มีข้อมีความรู้เกี่ยวกับด้าน ไอ ที มาบ้างนะครับ ก็คือว่าการ format แบบ low level นะครับ จะเป็นการเคลียร์ข้อมูลไฟฟ้าใน memory เลยนะครับ ไม่ทิ้งซากใดๆไว้ ไม่ทิ้งข้อมูลใดๆไว้ เป็นการเคลียร์แบบล้างเผ่าพันธุ์ข้อมูลไปเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี กำลังทำอยู่นะครับ คนเขียนซอฟต์แวร์ของกล้องตัวนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขียนแบบนี้ทำไมนะครับ ซึ่งกล้องตัวอื่นๆที่พี่ชาติใช้จะ restore ข้อมูล มันทำได้ง่ายมากนะครับ สามารถรีข้อมูลได้กลับมาแทบจะหมดเลย หมดเลยก็ได้ แล้วก็ข้อมูลไฟล์มีคุณภาพปกติทั่วไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่ชาติใช้กล้อง Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ่ายไป format ข้อมูลในกล้องทิ้ง เสร็จแล้วเอามาทำการ restore ข้อมูลก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ Sony ไม่เป็นไม่เป็นแบบนั้น Sony ใช้วิธีการล้างข้อมูลไปเลยนะครับ อืม ก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชาว Sony ต้องเอะใจและต้องระวังนะครับ อย่าให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะว่ากล้อง Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ ซอฟต์แวร์ของเขาถูกเขียนมาแบบ low level นะครับ ซึ่งเวลาเรา format แล้วมันจะไม่เหลือข้อมูลใดๆเลยนะครับ ไม่สามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้พี่ชาติก็ไม่ happy นะครับ แล้วก็ยังเครียดๆอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดี แต่ในความสูญเสียนี้ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ เพราะว่าวันนั้นพี่ชาติบอกเลยว่าพี่ชาติเสือกเอากล้องอีกตัวหนึ่งไปถ่ายด้วยนะครับใช้กล้องสองตัว ฉะนั้นแล้วภาพมันก็เลยยังมีส่งงานบ้างนะครับ ไม่ถือว่าหายสาบสูญไปเลย ก็คือมันยังมีไฟล์จากอีกกล้องตัวหนึ่งอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่มันก็เป็นช็อตสำคัญสำคัญที่ผู้จ้างเห็นแล้วก็น่าจะ โอเค แค่นี้ก็ได้ ไม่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 เป็นไร เราเข้าใจอะไรแบบนี้ ถ้าเข้าใจ ถ้าคนจ้างเข้าใจนะ โอเค ก็วันนี้ก็เล่านิดๆหน่อยๆนะครับ มา talk มาคุยมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ว่าไปเจออะไรมาแล้วก็แก้ไขยังไงนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับ ใครเจอปัญหาอะไรก็มาแชร์พี่ชาติได้พี่ชาติเจอปัญหาอะไรก็แชร์ได้ครับโซนี่นะครับ ทั้งรักทั้งเกลียดนะครับ มีคนคนหนึ่งเคยพูดไว้ใน YouTube นะครับ <laughs> เออ มันจริงแบบนั้นแหละ ทั้งรักทั้งเกลียดนะครับผม ก็มีสิ่งดีก็เยอะ แล้วก็สิ่งไม่ดีก็พอๆกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้งานก็ต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับข้อเสียของมันด้วยนะครับ และก็หาทางป้องกันนะครับ อย่าให้เป็นแบบพี่ชาตินะครับผม ดีนะที่ยังมีกล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายไว้อยู่ไม่งั้นตายนะครับผม